สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกหนูก็ได้ทำสื่อสร้างสรรค์เกี่ยวกับปัญหาคอร์รัปชันในประเทศไทยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมารับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ สังคมไทยกับความเป็นมนุษย์ที่เปลี่ยนไปนะคะ ด้วยกับปัญหาทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ค่ะนะคะสำหรับวันนี้ก็อยากจะพาทุกคนมารู้จักคำว่าคอร์รัปชันนะคะ คอร์รัปชันคืออะไร คือการทุจริตโดยใช้หรืออาศัยตำแหน่งหน้าที่อำนาจและอิทธิพลที่ตนมีอยู่ เพื่อประโยชน์แก่ตนเองหรือผู้อื่น การเห็นแก่ญาติพี่น้อง กินสินบน ฉ้อราษฎร์บังหลวง การใช้ระบบอุปถัมภ์และความไม่เป็นธรรมอื่นๆ ที่ข้าราชการหรือบุคคลใดใช้เป็นเครื่องมือในการลิดรอนความเป็นธรรมค่ะ การทุจริตนะคะ ประกอบด้วยสองส่วนใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง ผู้ให้ผลประโยชน์ และ สอง คือผู้รับผลประโยชน์ค่ะ รูปแบบในการทุจริตนะคะ แบ่งได้เป็นสามลักษณะด้วยกันก็คือ หนึ่ง แบ่งตามผู้ที่เกี่ยวข้อง สอง แบ่งตามกระบวนการที่ใช้ สาม แบ่งตามลักษณะรูปธรรม ลักษณะที่หนึ่ง แบ่งตามผู้ที่เกี่ยวข้อง หมายถึงเป็นรูปแบบของการทุจริตในเรื่องของอำนาจและความสัมพันธ์ของผู้อุปถัมภ์และผู้ถูกอุปถัมภ์ แบ่งได้สองลักษณะคือ หนึ่ง การทุจริตโดยข้าราชการ หมายถึง การกระทำที่มีการใช้หน่วยงานทางราชการเพื่อมุ่งแสวงหาผลประโยชน์จากหน่วยงานนั้นๆ สอง การทุจริตโดยนักการเมือง หมายถึงเป็นการใช้หน่วยงานทางราชการโดยบรรดาเหล่านักการเมืองเพื่อมุ่งแสวงหาผลประโยชน์ทางด้านการเงินมากกว่าส่วนรวมค่ะ สอง แบ่งตามกระบวนการที่ใช้แบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือ หนึ่ง เกิดจากการใช้อำนาจกำหนดกติกา เช่น ออกกฎหมายเพื่ออำนวยความสะดวกต่อตนเองและพวกพ้อง สอง เกิดจากการใช้อำนาจหน้าที่เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ เช่น เจ้าหน้าที่นำญาติเข้ามาทำงานโดยไม่ผ่านการรับสมัคร ซึ่งเหตุการณ์นี้เห็นได้ณปัจจุบันค่ะ สาม นะคะ แบ่งตามลักษณะรูปธรรม มีทั้งหมดสี่รูปแบบก็คือ หนึ่ง คอร์รัปชันจากการจัดซื้อจัดจ้าง เช่น การจัดซื้อสิ่งของในหน่วยงานค่ะ สอง คอร์รัปชันจากการให้สัมปทานหรือสิทธิพิเศษ เช่น การให้เอกชนรายใดรายหนึ่งเข้ามามีสิทธิ์ในการจัดทำสัมปทานในกรณีพิเศษต่างจากเอกชนรายอื่น สาม การคอร์รัปชันจากการขายสาธารณสมบัติ เช่น การขายกิจการของรัฐวิสาหกิจ สี่ การคอร์รัปชันจากการกำกับดูแลนะคะ เช่น การกำกับดูแลในหน่วยงานและทำการทุจริตต่างๆ สาเหตุที่ทำให้เกิดการทุจริตนะคะ หนึ่ง ปัจจัยส่วนบุคคล ได้แก่พฤติกรรมส่วนตัวของข้าราชการบางคน โลภมากเห็นแก่ตัวไม่รู้จักพอค่ะ สอง ปัจจัยภายนอกนะคะ ประกอบด้วย หนึ่ง ด้านเศรษฐกิจได้แก่รายได้ของข้าราชการน้อยหรือต่ำมาก สอง ด้านสังคม ได้แก่ค่านิยมของสังคมที่ยกย่องคนมีเงิน คนร่ำรวย ไม่สนใจว่าเงินนั้นจะได้มาอย่างไรค่ะ สาม ด้านการเมือง ได้แก่การทุจริตของข้าราชการแยกไม่ออกจากนักการเมือง สี่ ด้านวัฒนธรรม ได้แก่การนิยมจ่ายเงินของนักธุรกิจให้กับข้าราชการที่ต้องการความสะดวกรวดเร็ว ห้า ด้านระบบข้าราชการ ได้แก่ความบกพร่องในการบริหารค่ะ ผลกระทบจากการคอร์รัปชันนะคะ หนึ่ง เกิดความไม่ยุติธรรม สอง เกิดความไม่มีประสิทธิภาพของหน่วยงาน สาม ประชาชนขาดความไว้วางใจรัฐบาล สี่ เกิดความสูญเปล่าในทรัพยากรของประเทศค่ะ ห้า ขาดการจูงใจในการลงทุนจากภาคเอกชนต่างประเทศ หก ความไม่ประสิทธิภาพของมาตรการควบคุมคอร์รัปชัน เจ็ด ขาดเสถียรภาพทางการเมืองเนื่องจากปัญหาเงินสินบน แปด ข้อจำกัดจากการนำนโยบายไปใช้เนื่องจากการทุจริตของข้าราชการค่ะ
เรามาดูตัวอย่างของการคอร์รัปชันกันนะคะ
เช่นปัญหาการทะเลาะกันระหว่างลูกผู้ใหญ่บ้านและเพื่อนในชุมชนค่ะ การแก้ไขปัญหาคือผู้ใหญ่บ้านผู้เป็นพ่อนั้น แต่อีกฝ่ายไม่ยอม ทางผู้ใหญ่บ้านเลยยื่นเงินให้อีกฝ่ายเพื่อให้ปัญหานั้นจบลงโดยไม่มีการพูดคุยทำความเข้าใจกันค่ะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ก็เป็นปัญหาคอร์รัปชันเช่นกันค่ะ
ปัญหาที่สองคือปัญหาด้านการเมืองคือการเลือกตั้งในสังคมค่ะ
การหาเสียงของพรรคต่างๆ เดินหาเสียงตามหมู่บ้านตามบ้านต่างๆ โดยยัดเงินให้แก่ชาวบ้านเพื่อที่จะให้เลือกพรรคของตัวเอง และทำให้พรรคของตัวเองถูกเลือกปราศจากความยุติธรรมค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ ปัญหาคอร์รัปชันของนักศึกษาก็คือ มีเหตุการณ์นักศึกษาชั้นปีที่สี่ที่กำลังใกล้จะสำเร็จการศึกษา แต่ตัวเขากลับดันไปติดวิชาเดียวที่ทำให้เขาไม่สามารถยื่นการจบได้ เลยให้ทางผู้ปกครองมาคุยกับทางมหาวิทยาลัยนะคะ แต่ทางมหาวิทยาลัยบอกว่าต้องผ่านวิชาที่ติดก่อนถึงจะสำเร็จการศึกษาได้ แต่ทางผู้ปกครองก็ไม่ยอม เลยยื่นเงินให้ทางมหาวิทยาลัยเพื่อให้ลูกเขาสำเร็จการศึกษาค่ะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ก็เกิดขึ้นมากมายนะคะ เป็นปัญหาคอร์รัปชันเช่นกันค่ะ เมื่อปัญหาคอร์รัปชันเป็นปัญหาระบบการแก้ไขปัญหาจะพึ่งแต่องค์กรราชการเป็นผู้แก้ปัญหาอย่างเดียวคงไม่ได้ เพราะคอร์รัปชันไม่ใช่ปัญหาการทำผิดกฎหมายเป็นครั้งคราว แต่เป็นปัญหาพฤติกรรมของสังคม ของระบบที่คนส่วนมากเกี่ยวข้อง ทำให้การแก้ต้องมุ่งไปที่การเปลี่ยนพฤติกรรมคนในสังคม และต้องอาศัยบทบาทร่วมกันของคนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นภาคการเมือง ภาคราชการ ภาคธุรกิจ ภาคประชาสังคม ทุกภาคส่วนต้องมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา เพื่อให้สังคมเปลี่ยนพฤติกรรมไม่เรียกหรือจ่ายสินบน ไม่ไม่ทุจริตคอร์รัปชัน ไม่ใช้เส้นสายวิ่งเต้น และไม่ใช้อำนาจหน้าที่เพื่อหาผลประโยชน์ การทุจริตที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ มันไม่ได้ส่งผลดีต่อใครเลย มีแต่ส่งผลให้เดือดร้อนนะคะ สุดท้ายนี้ ก็ขอ ให้ทุกคนเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์ไม่ทุจริต เพื่อตัวของเราเองและเพื่อนำพาประเทศชาติให้ก้าวหน้าไปในทางที่ดีและเจริญรุ่งเรืองต่อไปค่ะ ซึ่งการจัดทำสื่อสร้างสรรค์นี้อยู่ในรายวิชาวิทยากรกระบวนการในงานพัฒนานะคะ โดยมีอาจารย์ทิติพานวันเป็นอาจารย์ประจำวิชาค่ะ สมาชิกในกลุ่มคนแรกนะคะ นางสาวชัชนิการประดับการค่ะ คนที่สองนะคะ นางสาวยานิสารอดเจริญค่ะ คนที่สามนางสาวอมาลีนาสารอาหลีค่ะ คนที่สี่นายนิติพงษ์ซ่อนกลิ่นค่ะ คนที่ห้านางสาวเกษรินศิริเรืองค่ะ พวกเรานักศึกษาชั้นปีที่สาม สาขาวิชาการพัฒนาชุมชนคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี หากกลุ่มพวกเรามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ